สวัสดี people ชาว CookieRun Kingdom ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Capta1nJackZ วันนี้เรามากันในหัวข้อจัดทีมลง arena ให้คุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โดยคลิปนี้จะจัดให้ดูทั้งหมด 3 ทีมนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเอาไปปรับใช้ตามความเหมาะสมนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดทีมนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมกันดีกว่าว่าวันนี้ใช้ตัวอะไรกันบ้างครับ ตัวที่1คุกกี้เพียววานิลานะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็น cool time 3ลดความเสียหาย 2 นะครับ การใส่ท็อปปิ้งผสมแบบนี้อาจจะทำให้ cooldown skill ช้านะครับ แต่ว่าจะทำให้ตัวของเพียววานิลาเนี่ยอืดขึ้นนะครับ ยืนฮิวเพื่อนได้นานขึ้น ซึ่งในระดับ master ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าพลังป้องกันของคุกกี้เพียววานิลาเนี่ยแค่ประมาณ 20,000 เองเห็นไหมครับ นี่ขนาด 4 ดาวนะ เห็นปะมันบางมากนะครับ ออปชันเสริมแน่นอนครับ เน้นเป็นลดความเสียหายกับ cool time นะครับ ตัวที่ 2 คุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็นโจมตี 4 cool time 1 นะครับ บางคนอาจจะใส่เป็นโจมตี 3 cool time 2 นะครับ เพราะว่าตรง cool time skill มันไม่ถึง 11.8 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิด cool time เรามากพอนะครับ เราใส่แค่ cool time เม็ดเดียวก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมใส่แค่เม็ดเดียวแต่ว่า cool time 12.3 เนี่ยเกิน 11.8 มาแล้วคือว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ ออปชันเสริมก็เน้นเป็นลดความเสียหาย cool time พลังโจมตีนะครับ ตัวที่ 3 คุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะครับ ตัวนี้ที่มาใหม่เลยล่าสุดนะครับผม ท็อปปิ้งใส่เป็นโจมตีล้วนเลยนะครับ อธิบายตรง skill เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คือตัวคุกกี้ฉลามเชอร์เบตเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายบริเวณแนวหน้าของฝั่งตรงข้ามนะครับ ความเสียหายแบบปกติเนี่ยหนึ่งครั้งเลยที่ฝั่งตรงข้าม แนวหน้าฝั่งตรงข้ามต้องโดนก็คือ 128.1%นะครับ แต่มันจะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับกับแนวหน้าของศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุด 2 ตัวนะครับ ตามอัตราส่วนพลังชีวิตสูงสุด 30%นะครับ 30%ที่ว่านี่คือเลเวล skill ตัน 60 แล้วนะครับ มันเป็นการสร้างความเสียหายแบบ double damage นะครับ และแนวหน้าของศัตรูที่ผมพูดถึงไม่ได้อิงจากตำแหน่งของคุกกี้นะครับ แต่อิงจากสถานการณ์ณตอนนั้นว่าตัวไหนยืนอยู่ข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่นคุกกี้เพียววานิลาตำแหน่งจริงๆอ่ะคือแนวหลัง แต่โดนเค้กเวลเวตดึงมาข้างหน้า ก็จะกลายเป็นแนวหน้านั่นเองนะครับ คือตัวที่อยู่หน้าสุดก็คือแนวหน้านะตอนนั้นนั่นแหละ แค่พูดอาจจะยังไม่เห็นภาพ มาดูตัวอย่างกันครับ เช่นเราใช้กล้าหาญเนี่ยมงดาร์กช็อคปุ๊บดาร์กช็อคถอยไปข้างหลัง ถามว่านะตอนนี้ตัวไหนคือแนวหน้าคำตอบคือชะเอมกับเอสเปรสโซ่เห็นไหมเพราะว่ามันยืนหน้าสุด หรือใช้ชะเอมผลักแนวหน้าไปข้างหลังปุ๊บเนี่ยยืนหน้ากระดานเรียงหนึ่งแล้ว และถามว่านะตอนนี้ตัวไหนคือแนวหน้า ก็คือทุกตัวนั่นแหละ อันนี้คือตามความเข้าใจของผมนะ ผมไม่รู้ว่าเกมมันทำมาละเอียดแค่ไหน อย่างเช่นช็อตนี้เนี่ยชาเอมกับเอสเปรสโซ่มันยืนอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ แต่ชาเอมก้าวขาออกมาข้างนึง มันถือว่าชาเอมเป็นแนวหน้า แล้วเอสเปรสโซ่เป็นกองกลางหรือเปล่า ผมว่ามันก็คงไม่ทำละเอียดขนาดนั้น ตำแหน่งการยืนของตัวคุกกี้มีทั้งหมด 3 ตำแหน่ง ตำแหน่งแนวหน้า ตำแหน่งกองกลาง ตำแหน่งแนวหลัง จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้จะสังเกตได้ว่าตอนจัดทีมเอสเปรสโซ่กับชะเอมจะยืนอยู่ในแถวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อแนวหน้าถูกผลักให้ถอยลงไป ตัวที่จะขึ้นมาเป็นแนวหน้าแทนก็คือชะเอมกับเอสเปรสโซ่นั่นเองนะครับ แล้วถามว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันจะโดน damage เดียวหรือโดนแบบ double damage มันก็ต้องโดน double damage ดิครับ เพราะใน skill มันเขียนไว้ว่าแนวหน้าของศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุด 2 ตัว จะโดน damage เพิ่มเติมสูงสุด 30% ตามสัดส่วนพลังชีวิต นอกจากมัน 2 ตัวที่ยืนอยู่แนวหน้าแล้วเนี่ย ก็ไม่มีตัวอื่นที่ยืนอยู่แนวหน้าแล้วนะครับ มัน 2 ตัวก็เลยโดน double damage อย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับ ส่วนภาพนี้ยืนหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลย ถือว่าทุกตัวเป็นแนวหน้าหมด ระบบจะทำการคำนวณตัวที่มีพลังชีวิตสูงสุด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ทำการ double damage 2ตัวนั้น ส่วนตัวอื่นก็โดน damage ครั้งเดียวนะครับ งงไหม ยังไม่หมดอีก เขาบอกว่าถ้าเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อศัตรูที่ไม่ใช่คุกกี้จะเป็นความเสียหายทั่วไป ก็คือเวลาเราเจอตัวศัตรูที่ไม่ใช่ตัวคุกกี้นะครับ เช่นเราเอาไปลงด่าน ลงผ่านด่าน ลงไต่หอคอย ตีมังกรอย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามมันพวกมอนไม่ใช่ตัวคุกกี้อะครับ มันถือว่าเป็นการสร้างความเสียหายทั่วไปนะครับสำหรับความเสียหายทั่วไป 1 ครั้งเนี่ย 662%นะครับ ความเสียหายสูงสุดตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด 300,000 สำหรับท็อปปิ้งตัวนี้ผมใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออปชั่นเสริมแนะนำเป็นพลังโจมตี ลดความเสียหาย cool time อัตรา critical นะครับ ตัวที่ 4 คุกกี้รสเค้กเวลเวตนะครับ ตัวนี้ท็อปปิ้งใส่เป็นโจมตี 3 cool time 2 นะครับ ที่ต้องใส่แบบนี้เพราะว่าต้องการให้ skill มัน combo กับคุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะครับ ออปชั่นเสริมแนะนำเป็นพลังโจมตีอัตรา critical ลดความเสียหาย cool time นะครับ ตัวที่ 5 คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่นะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็น cool time ล้วน ออปชั่นเสริมแนะนำเป็นพลังโจมตีลดความเสียหาย cool time นะครับ ตัวที่ 3 คุกกี้มิ้นท์ช็อกโก้นะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็น cool time 2 ลดความเสียหาย 3 ที่ต้องใส่แบบนี้ก็เหมือน pure vanilla เลยครับ เพราะว่าพลังป้องกันมันแค่ 20,000เองครับ นี่ตัวนี้ 5 ดาวเลยนะเห็นปะ มิ้นท์ช็อกโก้ตัวนี้ 5 ดาว พลังป้องกัน 20,000 เอง <laughs> โดนแป๊บเดียวตายแน่นอนครับ ออปชั่นเสริมก็เน้นลดความเสียหายเป็นหลักนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวที่ 7 คุกกี้สาวเจ้าป่านะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็น cool time ล้วน ออปชั่นเสริมแนะนำเป็น cool time ลดความเสียหายพลังโจมตีนะครับ ตัวที่ 8 คุกกี้รสอัลมอนด์ ท็อปปิ้งใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออปชั่นเสริมเน้นลดความเสียหายเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ถ้าให้ผมแนะนำก็ควรอัพเลเวล skill ให้ 60 เลยนะครับ ตัวสุดท้ายคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็นลดความเสียหายล้วน ออปชั่นเสริมก็เน้นลดความเสียหายเป็นหลักเหมือนลุงอัลมอนด์เลยนะครับ ส่วนสมบัติที่ต้องใช้มีตามนี้เลยครับ ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเลเวลสมบัติเลเวลคุกกี้ดาวคุกกี้ใช้เท่าที่มีไปก่อนนะครับ ค่อยๆอัพเพิ่มไปเรื่อยๆ ทีมแรกที่จะเอามา PVP ให้ดูนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าทีมหลามเค้กนะครับ ลำดับ skill จะไล่ตามตัวเลขในรูปภาพเลยนะครับ เหตุผลที่เราเซตท็อปปิ้งของคุกกี้รสเค้กเวลเวตก็คือโจมตี 3 cool time 2 มันจะทำให้เค้กเวลเวตดึงตัวหลังมาแนวหน้า แล้วให้คุกกี้รสฉลามเชอร์เบตทำ damage อารมณ์เหมือนคุกกี้รสเข้าไลกำลังยิง แล้วลุงอัลมอนด์เคลี้ยงกุญแจมือไปเพื่อทำ combo กันนะครับ เป็นการออก skill แบบต่อเนื่องกัน ทุกครั้งที่ skill วนรอบมา 2 ตัวนี้จะออกคู่กันเสมอนะครับทีมที่จะมา PVP ให้ดูในวันนี้นะครับก็เป็นทีมที่เจอได้ทั่วไปใน arena เลยครับก็คือทีมความเร็วโจมตีก็จะมีทีมมัดมิ้น แล้วก็ทีมข้าวไรอัลมอนด์แล้วก็ทีมที่มีเค้กเวลเวตนะครับรวมทั้งหมด 3 ทีมนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลย ทีมแรกที่เราจะเจอคือทีมความเร็วโจมตีมาร์ทมินนะครับ สังเกตตัวเค้กกับตัวฉลามครับ เค้กดึง ฉลามซ้ำเลย ปั๊บแนวหน้าเห็นไหม เนี่ยแล้ววนมาจะเป็นงี้ตลอดครับดู skill cooldown 8 8 7 7 เห็นไหม มันจะไล่กันอย่างนี้เหมือนเข้าไล่กับลุงอัลมอนเลยครับ ดึงตัวหลังมาปุ๊บทำ damage ปั๊บในแนวหน้าเลยดึงปุ๊บทำ damage ต่อ นี่ครับ combo มันเป็นอย่างนี้ครับ แต่เอาจริงทีมนี้เนี่ยแพ้2ฮิวนะ เหมือนฝั่งตรงข้ามเลยครับที่มันเป็น มินช็อกโก้กับเพียววานิลานะครับแพ้ทีมที่อึดนั่นเอง แพ้ทีมถึกดูดิ นี่ถ้าเกิดทีมเราลดความเสียหายน้อยเนี่ยจบไปแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ว่าจะแพ้ 100% ครับเพียงแต่ว่ามีความเสี่ยงเมื่อเราต้องเจอทีมถึกที่มี2ฮิวอะโอกาสที่ทีมเราจะแพ้มันก็มีสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเจอทีมฝั่งตรงข้ามที่มีฮิวเดียวเนี่ยเราก็เล่นสบายขึ้น ตัวเลข damage ผมจะเปิดให้ดูหลังต่อสู้เสร็จทุกครั้งนะครับมาดูตัวเลข damage ของฉลามเชอร์เบตกัน 1,700,000 โคตรจะแรงเลยนะครับเกือบเท่าคุกกี้นางฟ้าทะเลเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าหยิบมาปั้นลง arena เลยนะครับ ต่อไปเจอกับทีมข้าวไรอัลมอนนะครับปกติทีมข้าวไรอัลมอนเนี่ยมันแพ้คุกกี้เค้กเวลเวตอยู่แล้วดึงลุงอัลมอนมาทีเดียวนี่ combo เสียเลยครับ ทีมนี้มันคุ้มตรงที่ฉลามเชอร์เบตเราได้ทำ double damage ทุกรอบนะครับเพราะว่าเราใช้ตัวเค้กเวเวตเนี่ยดึงตัวหลังมาข้างหน้านะครับตัวข้างหน้าก็จะมี2ตัว แล้วพอเข้าสู่ช่วงหลัง1 ทีเนี่ย ตัวเคปส่วนใหญ่ของทุกทีมน่ะจะใส่เป็นลด cool time ล้วนนะครับ แล้วก็ option เสริมจะเป็นลดความเสียหายใช่ไหมแต่พอเข้าหลังช่วง1 นาทีเนี่ยถ้าเคปฝั่งตรงข้ามยังยืนอยู่นะครับแล้วโดน skill ของคุกกี้ฉลามเชอร์เบตของเราไปเนี่ย ยืนไม่ไหวนะครับปิวเลยแล้วพอตัวแท้งข้างหน้าตายเนี่ยที่เหลือก็บางกรอบแล้วครับกินนิ่มๆเลย
모두 무사한가요?
รอบนี้ฉลามก็ทำ damage ได้พอๆกับคุกกี้นางฟ้าทะเลอีกแล้วนะครับ ต่อไปเจอกับทีมที่มีเค้กเวลเวตนะครับ จุดนี้ให้เพื่อนๆโฟกัสไปที่เพียววานิลาของฝั่งเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ช็อตที่เค้กเวลเวตดึงมาเนี่ย ปึ๊บแล้วก็โดน double damage เพียววานิลาฝั่งเขาตายนะครับเห็นไหมลอยขึ้นไปแล้วแต่ฝั่งเรายังอยู่นะเกือบตายเหมือนกันแต่ว่ายังอยู่ นี่คือการโดนคุกกี้ฉลามเชอร์เบต double damage นั่นเองนะครับ และช็อตต่อไปที่เค้กเวลเวตฝั่งตรงข้ามดึงเพียวเราน่าจะตายครับเรียบร้อย และดูเหมือนว่านางฟ้าทะเลเราจะออกก่อน1 นาทีครับซวยแล้วนะครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามออกหลังเราเห็นไหม ซวยนะแบบนี้คือซวยนะครับถามว่าทำไมนางฟ้าทะเลของเขาออกหลังเราเพราะว่าตัวเพียวนี่ลาเขาตายแล้วขนนกเนี่ยมันถูกเปิดใช้งานลำดับการ skill มันเลยมีการคลาดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสู้กับทีมเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับดูซิว่าจะแพ้อีกรอบไหมผมเชื่อมาเสมอว่า arena ในเกมนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมันไม่มีอะไรแน่นอน ช็อตนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เพียววานิลาฝั่งเขาโดน double damage จากคุกกี้ฉลามเชอร์เบตตายเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝั่งเรารอดเหมือนเดิม เนี่ยเห็นปะไอ้นางฟ้าทะเลออก skill พร้อมๆกับเราตลอดเลยนะเห็นปะแสดงว่าเขาใส่ท็อปปิ้งเหมือนเราครับ รอบนี้ออก skill พร้อมกันเห็นไหม รอบนี้นางฟ้าทะเลออก skill พร้อมกันไม่มีมันไม่ได้ออกหลัง1 นาทีแล้ว
물러설 수 없어요. 바다의 힘을
แต่ถือว่าเสี่ยงมากเลยนะผมว่า เจอทีมที่มี เค้กเวลเวตเนี่ย อันตรายอยู่นะ มันเป็นตัวฆ่าเพียวอะครับวัดกันที่เพียวเลยถ้าเกิดเพียวใครรอดก็คือทีมมันชนะ ต่อไปจะเป็นรูปแบบทีม stun นะครับสมบัติลูกกวาดจะถูกเปิดใช้งานคู่กับคุกกี้นางฟ้าทะเล
나만 믿어.
แต่เดิมทีมข้าวลุงมันก็แพ้ทีม stun อยู่แล้วนะครับ แต่พอมีคุกกี้ฉลามเชอร์เบตเข้ามาเนี่ยมัน double damage เข้าไปอีกโอ้โหคือแบบกระจุยเลยอะ ไม่มีที่ยืนเลยครับ ตัวที่ลดความเสียหายเยอะๆอย่างเช่นตัวลุงอันมอนอะหายเลยถ้าเทียบคุกกี้ฉลามเชอร์เบตกับคุกกี้ลูกเกดดำนะครับคุกกี้ฉลามเชอร์เบตดีกว่านะครับเคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้เด็ดขาดกว่านะครับ ต่อไปเจอกับทีมที่มีเค้กเวลเวตนะครับขนนกเลเวล9ด้วย คือแค่นางฟ้าทะเลตัวเดียวก็ว่าแรงแล้วนะครับ เจอไอตัวฉลามเชอร์เบต double damage ใส่ตัวที่เลือดเยอะอีก 2 ตัว โอ้โห ถ้าจะเล่นสาย stun นะครับ แนะนำให้อัพทุกตัวให้เลเวล 60 max ให้หมดเลย ผมว่าเซตเนี่ย เซต stun เนี่ย ที่มีคุกกี้ฉลามเชอร์เบตอยู่ด้วยเนี่ย ในซีซั่นหน้านะ ผมว่าสามารถใช้ทีมเนี่ยไต่ขึ้น Master ได้นะครับ แต่ว่าอย่าตั้งเป็นทีมกันบ้านนะ มันแก้ง่ายนะครับสำหรับทีม stun แบบนี้นะ ผมเจอทีไรนี่หวานหมูเลย ผมเล่นทีมข้าวลุงแล้วชอบมีทีม stun มาตีอ่ะผมแก้แค้นได้ทุกคนนะครับ ทุกทีมที่มาตีผมที่เป็นทีม stun นะผมแก้แค้นชนะหมด อย่าตั้งเป็นทีมกันบ้านนะครับ เชื่อผม ไม่งั้นบ้านแตกแน่นอนต้องหาทีมอื่นมากันบ้านนะครับ ต่อไปทีม stun เจอกับทีมมาร์ทมินนะครับ เป็นทีม2 heal นะ คืออันมอนฝั่งเราเนี่ยมันเลเวลแค่ 40 นะครับ มันก็แชร์ damage ได้ไม่เต็มที่เพราะว่ายังอัพเลเวลไม่ตัน 60 นะครับ หมายความว่ามันสามารถแชร์ damage ได้แรงขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ผมถึงบอกว่าใครจะเล่นสาย stun ควรอัพเลเวล 60 ให้ตันทุกตัวนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามตัว heal ตายนะครับ ฝั่งเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับสำหรับทีม stun เรียบร้อยครับเพียวไม่ตายนะครับ สาเหตุที่เพียวไม่ตายเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวแท้ง2ตัวนะครับ ก็คือตัวเคฟสตรอเบอรี่กับตัวมาร์ทแลนด์นะครับ2ตัวนี้จะเป็นตัวที่เลือดสูงสุด 2 ตัวทำให้ double damage ใช้ไม่ได้กับเพียววานิลานะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเคฟยืนหน้าตัวเดียวเนี่ยโอกาสที่เพียววานิลาจะโดน double damage อ่ะมีสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับทีมตรงข้ามนะครับว่าเขาจัดทีมมาแบบไหนเราต้องดูให้ดีๆนะครับ ทีม stun ใช้ไม่ได้ผลกับทีมที่มี2แท้ง2 heal นะครับ แตกเลย ต่อไปเป็นทีมรูปแบบสุดท้ายนะครับ ขอเรียกสั้นๆว่าทีมฉลามมิ้นนะครับ ก็จะเป็น2 heal นั่นเองนะครับ เป็นการ play safe ถ้าใครเคยดูคลิปของผมมาเนี่ย ผมค่อนข้างจะแนะนำทีมที่มี2 heal นะครับ ผมมองว่ามัน safe กว่าแล้วก็ปลอดภัยครับในการลง arena แบบนี้แน่นอน 100% ครับ ตัวที่จะโดน double damage ของฉลามเชอร์เบตก็คือตัวมาร์ทแลนด์กับตัวเคฟสตรอเบอรี่ของฝั่งตรงข้ามนะครับ2 heal นะครับ นอกจากจะ play safe แล้วทำให้ทีมเราอึดนะครับ เรายังเอาสมบัติขนนกมาเสริมจุดตรงนี้อีกนะครับ เผื่อมีการตายเกิดขึ้น ก็สามารถที่จะชุบชีวิตขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวดูครับพอหลัง1 นาทีแล้วฉลามเชอร์เบตออก skill นะครับ สังเกตแนวหน้าฝั่งตรงข้ามนะครับ สังเกตมาร์แลนด์กับเคฟฝั่งเขา ไปเชอร์เบต ปึ๊บปิวเลย อยู่ยากครับ มันอยู่ยาก อย่างที่ผมบอกครับ พอตัวหน้าแตกแท้งแนวหน้าแตกปุ๊บเนี่ย ตัวที่เหลือก็บางกรอบแล้วครับ เราจะเจาะทะลวงเข้าไปเรื่อยๆ ทางด้านตัวเลข damage ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับคุกกี้ฉลามเชอร์เบต ต่อไปเจอกับทีมไลแลกเพสทีนะครับเป็นสายความเร็วโจมตีเหมือนกันแต่ว่าเป็น heal เดียวนะครับ
제 실력이 궁금하신가요?
พูดถึงข้อดีของมินช็อกโก้นะครับมินช็อกโก้เนี่ย skill คือเพิ่มความเร็วโจมตีให้ทั้งทีมนะครับหมายความว่าทีมเราจะตีเร็วขึ้นแล้วตัว heal เนี่ยมันไม่สามารถทำ damage กับฝั่งตรงข้ามได้ก็จริงครับแต่การตีธรรมดาของตัว heal เนี่ยมันเป็นการ heal ให้ทีมนะครับยิ่งตีเร็วก็ยิ่ง heal ให้ทีมได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
타락한 자여.
향기로운 밤베개.
물러설 수 없어요.
จังหวะนี้ดูจากเลือดเคฟแล้วน่าจะปิวแน่นอนครับ โดนเชอร์เบต double damage ตอดไป ทีนี้เป็นไงบางกรอบคอยดูนะเราจะทะลวงเข้าไปจนถึงจุดสุดยอดเลยครับ
향기로운 밤베개.
สบายแล้วเหลือแต่ตัวบางแล้วเห็นไหมตีเรื่อยๆฮิว2ฮิวเห็นไหม save
바다의 힘을 물러설 수 없어요. 바다의 힘을 용서하십시오.
ต่อไปเจอกับทีมเข้าไลอันมอนนะครับ
바다의 힘을
มาถึงฝั่งตรงข้ามลุงอันมอนไม่โดน stun นะครับมาถึง combo ก็เสียซะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับใครรู้คำตอบช่วยบอกผมหน่อยนะครับ
바다의 힘을
combo เข้าลุงฝั่งตรงข้ามมันก็จะเหลื่อมๆกันหน่อยแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเห็นไหมเพราะว่ามีสมบัติผ้าคลุมนะครับทำให้ตัวเข้าลายยิงจบชุดได้เร็วขึ้นนะครับ
바다의 힘을
พอเข้า1นาทีปุ๊บเคปปิวเลยนะครับเพราะว่าโดนฉลามเชอร์เบตเนี่ยตอดเลือดมา
물러설 수 없어요. 바다의 힘을
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요. 물러설 수 없어요. 바다의 힘을
ต่อไปจะเจอกับทีมที่มีเค้กเวลเวตนะครับ
바다의 힘을 물러설 수 없어요. 타락한 자여. 물러설 수 없어요.
바다의 힘을. 물러설 수 없어요. 몽땅 부숴버려.
클라이맥스입니다.
파도를 가르며 가볼까?
한입 크기로 잘라주지.
바다의 힘을.
ช็อตนี้เค้กเวลเวตเขาตายแล้วนะครับ สมบัติขนนกชุบขึ้นมานะ ถ้าเทียบกับทีมแรกที่แจ็คจัดให้ดูนะครับ คือเพียวเราเนี่ยตายไปแล้ว แต่ตอนนี้ขนนกเรายังไม่ได้ใช้เลยเห็นไหมเพียวก็ยังอยู่ดีนะครับ ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามใช้เค้กเวลเวตดึงเพียวไปเรื่อยๆเลย แต่เพียวเราเพิ่งจะมาตายหลัง1 นาที ถือเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเลือกปั้นทีมนะครับ ทีมนี้เป็นทีมที่ play safe นะครับ แล้วก็อัตราการชนะค่อนข้างสูงนะครับ ใช้โจมตีก็ได้ใช้กันบ้านก็ดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดทีมให้คุกกี้ฉลามเชอร์เบต ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการตัดสินใจเลือกปั้นทีมต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นผ่านมือถือแล้วกระตุกหรือว่าค้างนะครับสามารถเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับเดี๋ยวแจ็คจะทิ้งลิงก์โปรแกรมเดียวกับแจ็คไว้ให้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่มีคำถามอยากจะถามผมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณน้องเจ้าของ ID ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานศึกกระชับมิตรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจ็คด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ